แต่ปัญหาของประเทศตอนนี้ คือทักษิณชินวัตรนะครับแล้วก็ตระกูลชินวัตรนะที่เป็นต้นตอของความขัดแย้งภายในประเทศไทย ลามปามไปยังประเทศกัมพูชาตามหลักที่ผมเรียนตลอดนะโลกล้อมประเทศและเป้าหมายสำคัญมันเริ่มต้นจากทักษิณไปแบะท่าเรื่องของเกาะกูด จึงเป็นที่มาของสงครามที่กำลังเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เอาปรากฏการณ์มาพูดกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ายังคงเป็นประเด็นสำคัญหลังจากที่ทักษิณชินวัตรไปที่อุบลราชธานี สิ่งที่ตามมาก็คือมีประชาชน นะครับออกมาต่อต้านทักษิณ นะกล่าวหาว่าทักษิณเนี่ยเป็นเพื่อนของฮุนเซนแต่ทำไมให้มายิงคนไทยขนาดนี้ มีทั้งทหารประชาชนได้รับบาดเจ็บและล้มตายนะครับเป็นจำนวนมาก ในขณะที่จะมีการอพยพประชาชนกว่า สามแสน คนจากความขัดแย้งของทั้งสองตระกูล
អដាក់មុនអាស្ទាវហើយមុនថ្ងៃទីម្ភៃប្រាំពីរហើយដាក់ម្ភៃបួនដាក់មុនហើយដាក់មុនពួកអាស្ទាវស្ទាវនេះអត់មានស្ទាវគេទេអឺអត់កូនក្មេងទេប៉ុន្តែអត់ចេះស្ទាវទេដាក់មុនពួកអាស្ទាវអូនអូនមកដាក់មុនហើយចាំថ្ងៃទីម្ភៃប្រាំពីរអូនឯងដាក់ក្រោយទៅអានេះបងដាក់មុន
ใครมีโอกาสคนหนึ่ง คนคนหนึ่งต้องการเสียสละ เหล่าบรรพชนผู้ชีพยากลำต้องเสียน้ำตาเลือดเนื้อไปเท่าใด แผ่นดินยามมีคนคอย
ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ท่านท่านคิดว่าเหตุการณ์ของเรากับกัมพูชาเนี่ยน่าจะยุติแบบไหนครับ
ก็ ทางทหารต้องเดินให้จบยุทธการของทหารเสร็จแล้วค่อยคุยกัน
ครับ
นะก็ไม่มีอะไรถ้าจบยุทธการทางทหารแล้วก็คุยได้
ครับสถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปท่านคิดว่าท่านน่าจะคุยกับท่านฮุนเซนไหมครับ
ผมไม่คุยฮะ
ไม่คุย
ไม่มีความจำเป็น ครับ เพราะว่าแก ไม่ไม่อยู่กับร่องกับรอย
ครับประชุม ยู เอ็น เอส อาร์ เมื่อเมื่อเมื่อประชุมคณะมนตรีความมั่นคงเมื่อคืนเขาก็บอกว่าขอให้เราหยุด
ก็
แล้วก็ใช้การเจรจา
ไม่เราต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าเขาทำอะไรไป
เดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวประหลัดท่านผู้ใหญ่มีแล้วเราเฉพาะเด็กแล้วนะฮะ
เพราะว่าอยากถามเขาทำไมเขาเป็นเพื่อนกันทำไมถึงถึงทำให้เพื่อนกันมาทำกับคนไทยอย่างนี้
เราอยากส่งเสียงความเดือดร้อนใช่ไหม
ค่ะสองสามด้านค่ะทุกคนเนี่ยต้องห่วงบ้านห่วงช่องระบังก็มีค่ะ
ความเดือดร้อนที่พี่ได้รับกระทบหรือว่าครอบครัวหรือ
ครอบครัวเพื่อนค่ะญาติค่ะเราเป็นคนไทยเราก็ต้องเดือดร้อนเหมือนกันค่ะเพราะชุดดำด้าคือเราคือคนไทยทำไมฆ่าเขมรต้องมาข่มเหงไทยด้วย
ที่อยากให้คุณทักษิณเขาช่วย
มาเขาช่วยเขาไม่ช่วยค่ะเขาช่วยแต่ครอบครัวเขาพวกเขาเขาไม่ได้ช่วยคนไทย
ถ้าอยากให้ช่วยรับผิดชอบจัดการยังไงคะ
เขาเขาไม่ช่วยค่ะก็มีแต่ของเราจะช่วยกันเองค่ะเราให้กำลังกำลังใจทหารอย่างเดียวค่ะที่จะช่วยประชาชนคนไทยได้ค่ะ
แล้วพี่อยากส่งเสียงสะท้อนไปยังไงบ้างคะ ให้คุณทักษิณ
ก็ก็ได้แค่นี้ค่ะเขาไม่ฟังค่ะเสียงแค่กว่านี้เขายังไม่ฟังแค่เสียงเดียวเขาไม่ฟังหรอกค่ะ
ครหามากมายที่ตอนนี้เนี่ยวิถีทางการเมืองนะคะก็พยายามจะใช้ปลุกปั่นนะคะให้เกิดความเกลียดชังซึ่งดิฉันว่าอันนี้ต้องรออีกเช่นกันนะคะมีการปลุกปั่นกระแสที่ว่าอ๋อเพราะว่าสองตระกูลทะเลาะกันนะคะ
นี่วันนี้นะไม่ต้องห่วง ไม่มีสงครามแน่นอน
ไม่มีอ่า
ไม่มีความขัดแย้งถึงขนาดลบราฆ่าฟันกันแน่นอน
แม้ว่าชายแดนจะจะตรึงกำลังกันขนาดนั้น
แน่นอนไม่มีหรอก
ส่วนเรื่องการ
อ่ะคุณกรวีก่อนบ้างฮะไม่มีหรอกแน่นอน สงคราม
ผมเนี่ยบอกตั้งแต่แรกคือหลาย ๆ ครั้งผมบอกว่ามันติดกรัดกระดุมเม็ดแรกที่ผิดเนี่ยการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวไปเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศประเด็นต่าง ๆ นานาตั้งแต่ตามเมืองทมนั่นนู่นนั่นเนี่ยมันผิดตั้งแต่แรกมันก็เลยมาถึงจนวันนี้ครับพอกลัดผิดไม่เท่าไหร่แล้วลืมไปว่าตัวเองกลัดเองผิดเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลับมาว่าไปตามแผนเขาตลอดเวลามันก็เลยกลายเป็นว่าอย่างเงี้ย พูดอะไรมาเขาก็ตลบหลังแล้วก็ตามเข้าไปเรื่อยๆไอ้เรื่องโพสต์ต่างๆนานา
เมื่อคืน
ครับเราเรา มันมันเป็นเวลาที่เราควรเป็นหนึ่งเดียวกันนะ
ก็นี่ไงเราก็ต้องการความสามัคคีแต่เราจะสามัคคีกับความห่วยแตกไม่ได้ถ้าเขาทำดีเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าวิโรจน์ฝ่ายค้านเราในฐานะประชาชนกันแล้วเนี่ย เราก็จะช่วยกัน นะครับที่นัดหมายผู้คนก็คือให้กำลังใจรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวไอ้เรื่องไล่รัฐบาลเอาไว้เอาไว้ทีหลังเป็นไงก็ไปเองอยู่แล้ว
คือผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้สภาเนี่ยมีการประชุมลับใช่ไหมครับก็วาระเนี้ยเชื่อไหมครับว่าคุณนพดลปัทมะเนี่ย
คุณนพดลของคนเพื่อไทยนะ
เพื่อไทย
เพื่อไทยนี่นะฮะ
ออกมาอภิปรายด้วยเหตุด้วยผล ตำหนิการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับคุณนพดลปัทมะนี่นะ
ผมอภิปรายนะครับติติงการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สสเพื่อไทยเดินมาบอกว่าอภิปรายไปเลยไม่มีใครประท้วงช่วยอยู่แล้ว คือความห่วยแตกมันเป็นที่ประจักษ์ผมใช้คำนี้แล้วกันผมยืมคำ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 ของพี่ตู่จตุพรคือ มีถูกกาละเทศะไหมอ่ะ เนี่ยจะรบกับ กัมพูชาอยู่แล้วเนี่ยคุณไปประชุมความยั่งยืนอะไรเนี่ยการเมืองระดับสูงเนี่ย
พัฒนาการยั่งยืน
เหมือนเหมือนแถลงการพรรคเพื่อไทยทั่วเตียเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือประชาชน
อันนี้เป็นมูฟที่ผมไม่เข้าใจเสมา
ช่วยช่วยอธิบายหน่อยคืออะไร
เดี๋ยวเอาเอาขึ้นมาได้ไหมแถลงการ
นี่นี่ยกตัวอย่างว่าไม่รู้อะไรจริงๆ
ใช่
เพราะผมอ่านเมื่อวานนี่ผมยังสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่า เขามีปัญหากันภายในหรือเปล่า
คือถ้าพรรคพรรคประชาชนของวิโรจน์ <laughs> ไปแถลงการอย่างนี้พอฟังได้ว่าให้รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนแต่นี่พรรคเพื่อไทยออกแถลงการให้รัฐบาลช่วยเหลือประชาชน
เสแมวมองประเด็นนี้ยังไงฮะ
ก็นี่ไงพี่ถึงบอกมันเป็นความด้อยประสิทธิภาพ นะครับเพราะไอ้เหตุปัจจัยเนี่ยจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่บอกมันมีสองระดับระดับแรกคือต้นตอใหญ่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือผู้นำจิตวิญญาณสองฝ่ายมีปัญหากันนะ นี่คือระดับต้นแล้วก็มาระดับต่อมาคือก็เกิดสถานการณ์นี้ขึ้น ฉะนั้นไอ้แก่นของปัญหาจริงๆมันมาจาก เหตุแรก
ส่วนตัวแหละ
ถูกต้องมันมาจากเหตุแรกปัญหามันเกิดขึ้นว่าพอสถานการณ์ที่เผชิญเหตุกันขึ้นเนี่ยเผชิญหน้าแล้วยกระดับทางยุทธวิธีทางปฏิบัติการทางทหารขึ้น ปรากฏว่านะก็พยายามกระพือตัวเนี้ย ยกระดับขึ้นเพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อไปกลบเกลื่อน
เรื่องส่วนตัว
ไอ้ต้นตอใหญ่อะที่มันมา เพราะว่าไอ้ต้นตอใหญ่เนี่ยมันคือการชักศึกเข้าบ้าน พอมาเป็นตรงนี้ ก็ปั่น สถานการณ์ทางทหารขึ้นมาเนี่ย เพื่อมันเอาไปกบไอ้ต้นตอ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริง
อ้าวแล้วจะไงป่ะสิ่งที่มันน่าสลดหดหู่นะมันก็กลายเป็นว่าเอาพี่น้องทหารพี่น้องประชาชนมาเป็นโล่กำบังของไอ้เหตุปัจจัยข้างต้น ตรงนี้แหละที่พี่บอก ไอ้ตรงเนี้ยแล้วมันถอยฉากทัดไปเนี่ยมันจะชัดเลยอ้าวหรือว่าไม่จริงที่มันเกิดมาเนี่ยเกิดจากคลิปและคลิปมันเกิดจากอะไรอ่ะก็เกิดจากความขัดแย้งของผู้นำสองคนประชาชนในพื้นที่ทหารในพื้นที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยนะ
ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย
ไอ้ที่เฝ้าพื้นที่ต่างๆเนี่ยปราสาทต่างๆคนก็ยังไปเที่ยวตามเวลาอ้าวเก้าโมงเช้าบ่ายสามโมงลงไอ้ทหารก็จัดเวลาไม่เห็นมันต้องมีการทะเลาะกันมาอะไรเลยแล้วแต่มันเกิดเป็นเหตุได้ไงเป็นเหตุขึ้นมาก็จากคลิปแล้วจากคลิปพอไล่ขึ้นไปยกขึ้นอ้าวมันก็มาจาก ผู้นำของสองคนนั่นแหละ
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์เกิดภาพต่างๆคุณผู้ชมครับที่ เราไม่เคยคิดว่าเราจะเห็นในยุคนี้นะครับอย่างเด็กนักเรียนวิ่ง
นั่นไง
หลบเสียงระเบิดอยากโทรหาแม่คุณผู้
อย่าลืมนะว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ยังอยู่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยังอยู่เยื่อใยสัมพันธ์กันยังอยู่ ไอ้ที่บอกว่าตั้งแต่นี้คุณทักษิณคุณฮุนเซนคงจะไม่ดีกันอีกแล้ว
ครับ
อะไรเป็นตัวรับรองถึงได้บอกว่าตราบเท่าที่คุณแพทองธารยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ อันที่จริงตราบเท่าที่บรรดาพรรคร่วมรัฐบาลเหล่านี้ยังอยู่ และตราบเท่าที่สสทั้งหลายที่ยังค้ำยันพวกเขาและไม่ทำอะไรอยู่ มันก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เสมอคือการเสียอธิปไตยของชาติ เพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็อยู่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็อยู่คนที่พร้อมจะเจรจาทำให้บ้านเมืองเสียเอกราชก็ยังอยู่
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดถามเอาตามแบบที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ คนเหล่านี้ต้องออกไปจากการเมืองตลอดชีวิต เพราะไม่มีใครไว้ใจได้อีกว่าคุณจะไม่พูดอีกคุณจะไม่คุยอีก
ครับ
ไอ้พวกที่มันเปิดประตูให้กับพม่าในสมัยครั้งอยุธยาเนี่ยมันต้องตายไปเลย มันถึงจะตอบคำถามได้ว่ามันจะไม่กลับมาทำร้ายบ้านเมืองเราอีก
คลิปนี้ผมขอตั้งคำถามส่วนตัวนะ ตั้งคำถามส่วนตัวจากคนที่เป็นคนอุบล คือผมไม่เข้าใจว่าคุณจะมาด้วยในฐานะอะไร คุณไม่ได้มีตำแหน่งในรัฐบาลไม่ได้เป็นฝ่ายค้านไม่ได้เป็นอะไรเลย คุณมาทำไม แล้ว คือผมตั้งคำถามที่นี้ว่าคุณมาทำไม มาเพื่อให้พวกเราได้รับความรู้สึกว่าอ๋อได้เศษความเมตตาจากพวกคุณนี้หรอ คือณปัจจุบันนี้ภาพลักษณ์ของคุณก็แย่อยู่แล้วคุณควรอยู่เลี้ยงหลานเฉยๆไหนตอนแรกตอนกลับมาประเทศไทยอยากมาเลี้ยงหลานอยากอยู่เฉยๆนักหนาไง อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะใครจะว่าผมลำเอียงเลยก็ช่างแต่มันไม่ไหวจริงๆ มา happy birthday happy birthday happy birthday อะไร วันเกิดก็ฉลองอยู่บ้านโน่นไป พาดหัวข่าวมันเขียนว่าอะไรอ่ะ พาดหัวข่าวมันเขียนว่า ทักษิณโผล่ทำโรงทานเอ้ยโรงครัว happy birthday เจ็ดสิบหกปี ไม่มีใครอยาก happy birthday คุณค่ะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ไม่มีใครอยาก happy birthday คุณ อยู่บ้านไปชาวบ้านเขาเดือดร้อนคุณอย่ามาเลย มาให้เขาขวัญนี้ดีฟอร์เลินในขณะเดียวกันเพื่อนคุณก็เปิดฉากยิงมาที่ในพื้นที่ประเทศไทยโดนประชาชนโดนผู้คนโดนสารพัดที่จะโดนโดนโรงพยาบาลโดน บ้านเรือนโดน ร้านสะดวกซื้ออยู่เฉยๆเหอะ ตอนแรกคุณก็พูดเองว่าอ้าวผมโทรเคลียร์ได้โน่นนี่นั่น แล้วตอนนี้เป็นยังไงอะ พ่อแม่พี่น้องผมอำเภอน้ำขุนอำเภอน้ำยืนอำเภอนาจรวยต้องหนีขึ้นไปเด่นหนีไปอุบลเราต้องไปเจอคุณ ซึ่ง ใครเขาก็มองรู้ออกมาจากดาวอังคารว่าคุณแม่ง ผลประโยชน์กับคุณเซนไม่ลงตัวโว้ย อันนี้เดือดดาลจริงๆคือแบบอยู่เฉยๆเหอะ อยู่เฉยๆ
ฝากเพลงนี้ถึงเขมรครับ หยุดตอแหลตีน่าเศร้าว่าเป็นเมืองชิดสู่กระทำมึงเปิดเขาก่อนแล้วพอเขาทำสู้ไม่ไหวหาว่าใจดำในเมืองไทยเขารักสงบแต่ถ้าเรื่องรบกูสู้ไม่ขาดระเบิดรถถังใจไม่เคยแพ้แพ้เสียงเดียวก็คือเสียงแตรเลิกงอแงทำตัวเป็นเด็กเพลงทงเพลงไทยมึงเอาไปหมดปราสาทหินก็ยังจะเอาเคมนู่นเคมนี่จะเอาของเขาหยุดทักทีสันดานแบบนี้ให้เป็นเหมือนเดิมสงครามสงบอยู่ดีๆทุกคนปลอดภัยก่อนที่สุดท้ายจะต้องกลาย เป็นศพ เป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายครับ
นี่เรา เดี๋ยว
เลือกตั้งจะเอาให้ชนะค่ะ
ขอไม่ใช่ อยากให้ไปดูแลชาวชาวบ้านหน่อยไปซื้ออาหารเลี้ยงเขาหน่อย
ลงลงพื้นที่ตลอด
เอามา มอบให้คน
ให้พี่ติ๋มดำเนินการติ๋มมาในนามของของของแดนยี่สิบจังหวัดนะคะของท่านของ
เดี๋ยวติ๋มเอาไปดูดูแลชาวบ้านตามศูนย์ต่างๆไปเลี้ยง เดี๋ยวให้ไปสามแสน
จากสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศกัมพูชา พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชาวเขมรนับแสน ต่างหนีตายข้ามพรมแดนไทยเข้ามา โดยไม่รู้ถึงชะตาและอนาคต
มันเศร้าจริงๆสีหน้าทุกคนมันหมดหวังแล้วมาแบบมันตื่นตระหนกหมดเลยสมัยนั้นก็จะมีการผลักดันไม่ให้เขมรเข้ามาในประเทศไทยต้องผลักออกไปนะคะท่านรับสั่งว่าทรงทำไม่ได้เพราะทรงเป็นองค์สภานายิกานะคะสภากาชาดไทยท่านรับสั่งว่าเมื่อเขาเดือดร้อนหนีร้อนมาพึ่งเย็น ท่านต้องให้เขามาท่านถึงไปเปิดศูนย์ที่เขาล้าน
ชาวเขมรที่อพยพลงมาเนี่ยบ้านแตกสลายขาดมาอย่างเด็กอ่อนๆนี่ก็หนังหุ้มกระดูกพระองค์ท่านถึงได้เสด็จไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง ทรงเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไปอย่างที่เราคาดไม่ถึงทรงสอนเลยว่านมเนี่ยจะต้องค่อยๆเจือจางไปก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มถึงได้คิดกันว่าเนี่ยทรงเป็นพระมารดา โดยแท้จริง
ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะเขมรแดงปกครองกัมพูชาค่ะทำให้เกิดสงครามในประเทศการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ค่ะผู้คนจำนวนมากเนี่ยบาดเจ็บล้มตายไปในการนั้นเป็นอันมากค่ะทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาต้องอพยพหนีตายมาในดินแดนประเทศไทยเรื่อยมาค่ะจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหตุการณ์มันเริ่มรุนแรงขึ้นค่ะกองกำลังเวียดนามบุกยึดนะคะกัมพูชาปะทะกับกองกำลังของเขมรแดงมีการสู้รบกันในประเทศนะคะทำให้ประชาชนกว่าล้านคนค่ะต้องอพยพหนีตายเข้ามาสู่ประเทศไทยมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเราก็ช่วยเหลือนะคะมีพระมหากรุณาธิคุณรับชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามาในประเทศและก็ช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถด้วยทรงเป็นประธานสภานายิกานะคะของสภากาชาดไทยเมื่อเห็นประชาชนเพื่อนบ้านของเราเนี่ยตกทุกข์ได้ยากนะคะเข้ามาในประเทศไทยบางคนเนี่ยสูญเสียนะคะบางคนผอมนะคะเหลือแต่กระดูกก็ได้จัดสรรค่ะน้ำดื่มนะคะอาหารให้กับประชาชนเหล่านั้นที่มาเป็นแสนเป็นล้านคนค่ะแค่ค่ายผู้ลี้ภัยเขาอีด่างเองเนี่ยก็มีคนนะคะที่มาพำนักพักพิงนะถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะคะในเวลานั้นถือว่าเป็นหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัย ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะเราช่วยเหลือชาวกัมพูชานะอย่างสุดความสามารถร่วมกับองค์กรระดับโลกอย่าง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ และก็องค์กรพันธมิตรของประเทศอื่นๆรวมถึงฝั่งทหารนะคะต้องรับมือและตรึงกำลังกับกองทัพที่จะเข้ามารุกรานในประเทศของเราด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้ชาวกัมพูชาในปัจจุบันอาจจะหลงลืมไปแล้วนะคะแต่ประเทศไทยไม่ลืมค่ะคนไทยไม่มีวันลืมค่ะว่าเราได้ให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคให้ความปลอดภัยกับประชาชนชาวกัมพูชาซึ่งอาจจะเป็นบรรพบุรุษคุณปู่คุณย่าของชาวกัมพูชาในปัจจุบันเหตุการณ์ครั้งนี้แม้จะเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะแต่ก็ยังอยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์ของประเทศไทยค่ะสมเด็จพระราชินีโมนีกนะคะในสมัยนั้นเนี่ยก็ให้คำสัตย์สัญญากับประเทศของเราด้วยนะคะกัมพูชาจะคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับประเทศไทยตลอดไปและตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะกัมพูชารุกล้ำประเทศไทยก่อนตั้งแต่เผาศาลาตรีมุขขุดคูเลตวางกับระเบิดและตอนนี้ค่ะเปิดฉากยิงนะคะทหารไทยก่อนและนำความเสียหายมาสู่พลเรือนชาวไทยค่ะนี่คือความกตัญญูใช่ไหมคะสำนึกในบุญคุณของประเทศไทยใช่ไหมคะที่กัมพูชาได้มอบให้เราพลเรือนของไทยบาดเจ็บเสียชีวิตตามนี้เลยค่ะและทางฝั่งรัฐบาลและกระทรวงต่างๆของกัมพูชายังออกหนังสือซึ่งเป็นข้อความอันเป็นเท็จสื่อสารกับประชาชนในประเทศและสังคมโลกด้วยความรู้สึกไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะคะข้อความอันเป็นเท็จข่าวปลอมต่างๆที่กัมพูชาได้ปล่อยสู่โซเชียลมีเดียหรือสื่อสารต่อประชาคมโลกนั้นจะเป็นบาปกรรมค่ะที่มัดตัวกัมพูชาเองทำให้ประเทศกัมพูชาหมดความน่าเชื่อถือในสายตาของประชาคมโลกกัมพูชาไม่เคยนึกถึงความหวังดีความช่วยเหลือที่ประเทศไทยได้โอบอุ้มกัมพูชามาตลอดกัมพูชาไม่เคยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณใดๆที่พระพันปีมอบให้ตอนนี้ประเทศไทยค่ะทำตามหลักสากลที่ปกป้องตัวเองนะจากผู้รุกรานอย่างกัมพูชาเจ้ขอให้นะฮะเหตุการณ์นี้จบลงอย่างรวดเร็วค่ะและขอให้มีผู้สูญเสียนะไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามให้น้อยที่สุดใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะมาคอมเมนต์กันได้
ทักษิณก็ออกมาปฏิเสธ นะครับบอกว่าเรื่องดังกล่าว ไม่ใช่เป็นความขัดแย้งระหว่างฮุนเซนเป็นความบ้าของฮุนเซนเจ้าเดียว นะครับทักษิณไปที่อุบลราชธานีไปเยี่ยมผู้อพยพ นะครับแจกเงินคนละพันนะแม่ลูกคู่หนึ่งก็ให้ไป ห้าพัน ที่เหลือก็คนละพันคนละพันคนละพันอ้างว่าแจกเพื่อวันเกิด ในขณะที่ก่อแก้วพิกุลทองก็มีการส่งนะฮะเด็กที่อ้างว่าเป็นเยาวชน ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยกเลิกนะอุ้งอิง ไม่ต้องมีการ ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับให้มาทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ในขณะเดียวเดียวกันนะครับ ก็มีการอ้าง นะครับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย นะฮะเกิดจากเขมรไม่พอใจ เพราะอุ๊งอิ๊งไปปราบแก๊งคอเซ็นเตอร์ของทางฝั่งกัมพูชา นะครับทำให้เกิดการลุกฮือเกิดขึ้น และเป็นประเด็นความขัดแย้งที่เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าบานปลาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บล้มตาย อพยพเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับทุกคนก็ปฏิเสธไม่ได้แหละนะครับประชาชนส่วนใหญ่ผมถามใน Facebook ถามว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดการปะทะบาดเจ็บล้มตาย พิการ นะครับทั้งสองฝ่ายนะเกิดขึ้น นะฮะในโซเชียลมีเดียใน Facebook ของผมส่วนตัวเนี่ย ผู้ที่แสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์เนี่ยพูดเหมือนกันหมดว่าเกิดจากทักษิณกับฮุนเซน นะครับ กำลังบานปลายกำลังรุกรามนะครับในฝ่ายไทยก็จัดหนักจัดเต็ม ในขณะที่เขมรยอมรับประเทศเล็กกว่า มีอาวุธยุทโธปกรณ์น้อยกว่าในการจะต่อสู้กับทางฝ่ายไทย แต่การมีอาวุธยุทโธปกรณ์น้อยกว่า นะครับเขาก็อ้าง เรื่องความชอบธรรมไปฟ้องศาลโลก นะครับก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเกิดก่อนหน้านั้นก็เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศ นะครับที่ผมเคยเรียนมาตลอดนะโลกล้อมประเทศเคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยสอง เดือนธันวาคม ในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีการวางข้อตกลงระหว่างฮุนเซนกับทางฝั่งทักษิณซึ่งฮุนเซนนั้นสารภาพเองว่ามีการส่งเอกสารลับ ไปให้ กับทางฮุนเซนจึงรู้การเคลื่อนไหวทุกอย่างจนทำให้มีการพังการประชุมอาเซียนที่พัทยา นะครับและฮุนเซนก็เปิดก่อนเพื่อนเลย นะจากนั้นก็มีการบุกของกลุ่มคนเสื้อแดงเข้าไปทำลายการประชุมอาเซียน เกี่ยวข้องกับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับที่เอามาจากกัมพูชา ได้รับการสนับสนุน จนเกิดสงครามกลางเมืองกลางกรุงเทพมหานครตั้งปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับและปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ลามปามจนเป็นการเผากรุงเทพมหานคร ประเด็นที่น่าสนใจจากเหตุการณ์ครั้งนั้น มาครั้งนี้ เหตุการณ์ลักษณะก็ใกล้เคียงกันนะครับโดยมีเป้าหมายเดียวกันฮะในคราวที่แล้วไปฟ้อง นะครับเรื่องของ เขาพระวิหาร ซึ่งนอกจากเขมรจะฟ้องเรื่องเขาพระวิหารต่อศาลโลกแล้วนะครับเขมรยังต้องการ ให้บริเวณพื้นที่ทางทะเลเป็นของเขมรด้วยแต่ปรากฏว่าศาลโลกยกฟ้องในกรณีของพื้นที่ทางทะเล นะครับซึ่งหวังว่าจะได้แหล่งน้ำมันในทางทะเล นะครับหลังจากที่ มีที่ปรึกษานะฮะของฮุนเซนสมัยนั้นชื่อว่าทักษิณชินวัตรซึ่ง นะครับฮุนเซนก็ออกมาแฉทั้งหมดอะอย่างที่เราทราบว่าไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารลับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก่อการต่างๆทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องและที่ผ่านมาการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง ทักษิณ นะฮะก็ไปชุมนุมในประเทศเขมรนะครับแล้วก็ต่อต้านประเทศไทย อย่างต่อเนื่อง นะครับประเด็นที่ต้องวินิจฉัยมากกว่านั้นก็คือสถานการณ์จนถึงขณะนี้เป็นยังไงทักษิณประกาศเองอ้างว่าจะต้องให้ ทหารจัดการเขมรให้เด็ดขาดนะยืมมือทหารเป็นคนดำเนินการ ปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ตระกูลสองตระกูลที่เกิดความขัดแย้งนะครับเป็นเรื่องความบ้าของฮุนเซนเองนะครับที่ออกมาแฉเรื่องอุ๊งอิ๊ง นะครับที่ออกเอาข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย มาทำการแฉทักษิณแฉสองตระกูลนะครับเรื่องการขายชาติ ขายแผ่นดินคลิปลับโผล่ออกมาจนมีการแจ้งความคดีในข้อหาทรยศชาตินะครับตอนนี้คดีต่างๆไปอยู่ที่สอบสวนกลางเอาผิดกับอุ๊งอิ๊ง และไปฟ้องต่อ ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับในกรณีเรื่องของจริยธรรม โดยกลุ่มสวฮะมีการยื่นฟ้องจนเป็นที่มาของการหยุดปฏิบัติหน้าที่ ผมเรียนหุ้นส่วนฮะสถานการณ์ยังคงจะ go so big ต่อไปการจะหยุดยิงเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นแน่นอนใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะโดยปกติก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินสองสัปดาห์นะครับทุกอย่างก็จะสิ้นสุดลง เพราะทางเขมรนั้นจะไม่มียุทโธปกรณ์ในการต่อสู้ นะครับเพราะทางจีนยืนยันไม่ให้การสนับสนุนเขมรนะครับด้วยการส่งกระสุนไปให้เขมรเพิ่มเติม นะครับทำให้เขมรอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากในขณะที่ฝรั่งเศส ก็ปฏิเสธเช่นกันฮะที่จะให้การสนับสนุน ทางฝั่งของเขมรนะครับเป้าหมายต่างๆกองบัญชาการต่างๆอย่างน้อยสองแห่งฮะซึ่งเป็นกองบัญชาการสำคัญของเขมรตอนนี้ถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อยแต่ปัญหาของประเทศตอนนี้ คือทักษิณชินวัตรนะครับแล้วก็ตระกูลชินวัตรนะที่เป็นต้นตอของความขัดแย้งภายในประเทศไทย ลามปามไปยังประเทศกัมพูชาตามหลักที่ผมเรียนตลอดนะโลกล้อมประเทศและเป้าหมายสำคัญมันเริ่มต้นจากทักษิณไปแบะท่าเรื่องของเกาะกูด จึงเป็นที่มาของสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ